สวัสดีจ้าโอม
ครับ
โอมกำลังทำอะไรอยู่จ๊ะ
กำลังเช็คเซ็นเซอร์ วัดลมยางของเทล่าครับ
อันนี้เราใช้เครื่องมืออะไรในการวัดเนาะ
มี Consult 3D Plus กับ เซ็นเซอร์วัดลมยางครับของ
อ๋อ อันนี้ไม่ได้ทำงานร่วมกัน
ใช่ครับ
เป็นเครื่องมือของนิสสันมอเตอร์เนาะ
ครับผม
ศูนย์บริการที่อื่นจะไม่มีเนาะ มีแต่ศูนย์บริการของนิสสันอย่างเดียวที่จะใช้ตัวนี้ได้ใช่ปะ
ใช่ครับเป็นแรงของแบรนด์นิสสัน
อ๋อ อ๋อ อันนี้ลูกค้ามีปัญหาอะไรมาคะ
เซ็นเซอร์ลมยางของ หน้าขวาหลัง ขวาซ้ายขวาไม่ เซ็นเซอร์ไม่เตือนที่หน้าปัด
อ๋อ
ตอนนี้เราถอดเช็คดูแล้วว่าเซ็นเซอร์หลุด ก็เลยทำการสั่งอะไหล่มาเปลี่ยน แล้วก็ พอเปลี่ยนเสร็จก็มาทำการลง ID ของจุ๊บยางเขา